ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับส่งงานนะครับ งานหลุดจองนะครับ วันนี้จะมี ฝักเข้ามาตัวหนึ่งนะครับเหลืออยู่ตัวหนึ่ง งานฝัก นะครับ งานฝัก อาเซเต้นะครับอันนี้เป็นกึ่งใบข้าวกึ่งอีเนบนะครับตัวนี้เหมือนกันใบข้าว ส่งโค้งนะครับ อันนี้ก็ประมาณออกกึ่งอีเนบนะครับ อันนี้ก็ ผมขอเรียกว่ามีดแหลมก็แล้วกัน มีดแหลมเล็ก นะครับ เบอร์สิบมีดแหลมเล็ก นะครับ เหลือ เหลืออยู่นะครับหนึ่งตัวสองตัว สามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวนะครับ เบอร์หนึ่ง นะครับ ใบจะยาวอยู่ที่ประมาณ นะ ประมาณสิบนิ้วนะครับ ประมาณสิบนิ้ว นะครับ สิบนิ้วกว่านะครับ อาเซเต้เบอร์สามนะครับ อาเซเต้เบอร์สาม ครับก็ประมาณ เก้านิ้วครึ่งนะครับ สันสี่มิลนะครับเขาลืมบอกนะครับเบอร์หนึ่งเนี่ย หกมิลนะครับสันหกมิล นะครับสันตรงนี้หกมิลสันกกตรงนี้นะครับหกมิล ตัวนี้สี่มิลนะครับ เบอร์สี่ เบอร์สี่ใบยาว ก็สิบเอ็ดนิ้ว ครึ่งนะครับสิบเอ็ดสิบเอ็ดเอ้ยสิบนิ้ว สิบนิ้วเจ็ดนะครับ เหลือสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ตัวนี้สันหกมิลเหมือนกันครับสันหกมิล ตัวนี้เป็นใบข้าว ใบข้าวตัวนี้ สิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับ ประมาณสิบเอ็ดนิ้วครึ่ง นะครับ เกือบเกือบสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับ นี่ก็สันหกหกมิลเหมือนกันนะครับ เบอร์เก้านะครับใบมีดยาว สิบนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็หกมิลสันหกมิล ตัวนี้มีดแหลมเล็กนะครับ มีดแหลมเล็ก โอ้วัดยากนะครับทำมือเดียว ก็หกนิ้วกว่าครับ ใบมีดยาวหกนิ้วกว่าตัวนี้สันหกมิลเหมือนกันนะครับ สันหกมิลมีดเล็ก เปิดคมให้ทุกตัวนะครับ เปิดคมให้ทุกตัว นะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมฝักนะครับ ถ้ามีดเปล่าแบบนี้นะครับมีดเปล่าแบบนี้ไม่มีฝัก อยู่ที่แปดร้อยนะครับ เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์เก้าเนี่ยแปดร้อยนะครับ อาเซเต้ตัวเนี้ย ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาท ตัวนี้หกร้อยห้าสิบนะครับ หกร้อยห้าสิบบาท งานฝัก ตัวเนี้ย งานฝักใหญ่ตัวเนี้ยอยู่ที่หนึ่งพัน หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทงานฝัก ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับไม้ประดู่ ยึดหมุดหกจุดนะครับ ครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกจุดนะครับ ตัวนี้ก็ยึด ยึดหมุดเหมือนกันนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกจุด มีดเล็กนะครับ อันนี้พกดีครับพก เข้าป่า นะครับ เข้าป่า โอ้เหมาะครับอันนี้เหมาะ เหมาะมือเลย หกร้อยห้าสิบบาทครับ ตัวนี้ครับ ก็ อันนี้คือ ครับอันนี้คือเบอร์ไลน์ไลน์ผมนะครับนี่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า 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 เจ็ด สอง สอง เจ็ด สาม เจ็ด เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ก็ให้อยากอยากให้โทรมาสอบถามโดยตรงก่อนนะครับโทรเข้ามาสอบถามก่อน นะครับ แล้วผมจะแจ้งว่ามีตัวตัวไหนที่ยังยังยังเหลืออยู่นะครับ นะครับก็ค้นหา ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะครับ ก็ขอจบรีวิวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับผมขอบคุณครับ